จำได้อยู่บ่ ว่าเป็นย้อนหยัง เสียงพูด แล้วอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้ อย่านไปถึงใจก็เจ้า ลงหักผัวเขา ระวังนะเธอ ผู้ชายโง่เซ่อ จะห่วงเสมอยานเจ้าเสีย
ครับทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยทรายเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญนายสมศักดิ์พวงกุราบนายกเทศมนตรีตำบลตะกุดอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ขึ้นของพวงมาลัยมงคลให้กับพ่อนาคนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลตะกุดนะครับไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญ คุณอนันต์ถนอมพิชัย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อำเภอเมืองนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับขึ้นของพวงมาลัยให้กับพระนาคนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับ ทางคณะเจ้าภาพ ต้องกราบขอบพระคุณคุณอนันต์สมานวิชัยนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญคุณคณิษฐานันท์เทียมประเสริฐนะครับอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดสระบุรีเขตอำเภอแก่งคอย ขึ้นของพวงมาลัยมงคลให้กับพระนาคพานุพงศ์นะครับหรือบอสนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับทางคณะเจ้าภาพกราบขอบพระคุณคุณอนันต์ไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญนายอำนาจสิริผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุวรรณคีรี ขึ้นของพวงมาลัยให้กับพระนาคบอสขอเรียนเชิญครับ ครับทาง ทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุวรรณคีรี ไว้เป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญตัวแทน พันตำรวจเอกอมรศรีธนุโยธินผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองแคจังหวัดสระบุรีขอเรียนเชิญตัวแทนครับขึ้นของพวงมาลัยให้กับพระนาคครับขอเรียนเชิญครับ ครับทาง คณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณตัวแทนท่านพันตำรวจเอกอมรผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองแคไว้เป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปครับกระผมขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์วงศ์มณีเทศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับพระนาคโบ๊ทนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณตัวแทนนะครับท่านผู้กำกับติดติดภารกิจนะครับ ครับสำหรับท่านต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญ คุณวีรพันธ์จักรไพศาลประธานกรรมการบริษัทในเครือจักรพันธ์ไพศาลกรุ๊ปนะครับจากกรุงเทพมหานคร ขึ้นของพวงมาลัยให้กับ พระนาค ครับทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานบริษัทเครือไพศาลเป็นอย่างสูงนะครับ ครับเหลือ ครับลำดับต่อไปนะครับประธานทางฝ่ายคุณพ่อ บัลลังก์นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญพลอากาศตรีชัยพฤกษ์ดิษยสรินนะครับเจ้ากรมยุทธการทหารอากาศกองทัพอากาศ ให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยให้กับพระนาคนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนะครับ ครับครับครับ ขอให้ถ่ายรูปนะครับผมผมเข้าไปใกล้กันนิดหนึ่งครับขอให้ถ่ายรูปนิดหนึ่งครับครับโอเคครับ ครับ
ท่านพลอากาศตรี
ครับ
ชัยพฤกษ์ ดิษยสรินนะครับท่าน ผู้นำท้องถิ่นนะครับก็มีท่านนายกอบตท่านนายกเทศบาลนะท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านผู้นำท้องถิ่นก็คือท่าน ผู้ใหญ่บ้านกำนันและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมก็รู้สึก เป็นเกียรตินะครับแล้วก็ดีใจนะครับ ที่เห็นแขกผู้มีเกียรติมางานในวันนี้อย่างอิ่มหนำคับคั่งแสดงว่ามาด้วยความรักนะฮะ ความศรัทธาในตัวของ พี่บัลลังก์พี่นฤมลแล้วก็ตัวพ่อนาคโบ๊ทในวันนี้นะครับก็ วันนี้นะครับถือว่าพ่อนาคโบ๊ทนะฮะได้ทำหน้าที่ของชายไทยซึ่งตามสมัยโบราณเขาก็กล่าวกันไว้ว่า ผู้ชายไทยถ้าอยากรับใช้ชาติก็ต้องเป็นทหาร ถ้าอยากทดแทนบุญคุณบิดามารดานะครับก็ให้บวช เป็นพระภิกษุซึ่งวันนี้พระนาคโบ๊ทก็ได้ทำหน้าที่นั้นแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะให้พ่อนาคโบ๊ทเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ บวชนะครับก็อยากจะให้ศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อสึกออกไปจะได้นำพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตไปประกอบอาชีพนะครับซึ่งผมเชื่อว่า พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ยังไงก็ทำให้คนที่ปฏิบัติเจริญแน่นอนนะครับก็ไม่มีอะไรก็อยากจะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคโบ๊ทในวันนี้นะครับก็อยากจะขอให้ผลบุญที่พ่อนาคได้ทำนะครับในวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะฮะขอจงดลบันดาลให้ พ่อนาคและครอบครัวโดยพี่บัลลังก์พี่เกศนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติ ชาวสระบุรีทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานฝ่ายของคุณบัลลังก์นะครับวันนี้ก็ได้บวชหลานชายโบ๊ทนะครับ อย่างไรก็ตามผม หลายวันที่แล้วครับพี่เทคคุณวิริพันธ์จากไพศาลได้บอกว่าวันนี้มีงานบวชของหลานนะครับผมก็รับปากมาพอมาถึงในงานจริงๆเนี่ยก็มีความรู้สึก น่าชื่นชมครับแล้วก็คิดว่าแขกทุกคนก็คงจะชื่นชม ผมต้องขอขอบคุณแขกทุกท่านในโอกาสนี้ที่ได้มารวม มาร่วมนะครับแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อนุโมทนาบุญ นะครับกับหลานโบ๊ทในวันนี้ด้วยครับ ผมขอเป็นตัวแทนของทุกท่านนะครับ ได้กรุณาร่วมจิต อธิษฐานนะครับ ขออนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญให้กับหลานในวันนี้ นะครับขอให้ความตั้งใจ ของนาคโบ๊ทนะครับที่จะศึกษาพระธรรมนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจงได้ อำนวยพรให้ โบ๊ทนะครับแล้วก็คุณพ่อแม่ที่ได้รับส่วนกุศล ทุกคนนะครับจงมีความรุ่งโรจน์ รุ่งเรือง ทั้งในด้านความ การงานและก็ส่วนตัวนะครับตลอดไปแล้วก็ มั่นใจว่าจะเป็นคนดีของสังคมและเป็นที่ชื่นชมของชาวสระบุรีตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับคือ ท่านพลตรีอากาศชัยพฤกษ์และก็ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สระบุรีนะครับท่านก็บอกว่า เกิดเป็นผู้ชายต้องบวชนะครับ การบวชถือว่าเป็นประโยชน์ที่ เป็นความสำเร็จที่งดงามนะครับ มีหลายครั้งที่เรามีความสำเร็จแต่ไม่งดงาม แต่วันนี้และก็พรุ่งนี้ จะเป็นความสำเร็จที่บวกไปด้วยความงดงาม นั่นก็หมายถึงว่า ประพฤติปฏิบัติ
ดิฉัน ยังไม่ได้พูดค่ะ ดิฉันนางนฤมลอนุพันธ์พงศ์สุขนะคะเป็นแม่ของนาคโบ๊ทนะคะวันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มค่ะเห็นแขกมากันเต็ม ก่อนอื่นก็ขอออกตัวนิดนึงที่ว่าต้อนรับไม่ทั่วถึงนะคะแต่ว่าก็ดีใจมากค่ะที่แขกมาร่วมงานเยอะแยะค่ะพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครว่างนะคะมาร่วมอนุโมทนาบุญบวชด้วยกันนะคะเก้าโมงเช้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณ ญาติผู้ใหญ่นะครับ ท่านประธานที่เคารพนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนร่วมงานก็ดีที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีจังหวัดชลบุรีนะครับและหลายๆที่นะครับที่กับผมได้เคยร่วมงานกันมา ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติอันนี้นะครับแล้วก็หน้าลูกชายผมนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าการต้อนรับมีอะไรผิดพลาดไป ผมต้องขออภัยณที่นี้นะครับ โอกาสวันพรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้าถ้าเกิด เ เพื่อนร่วมงานหรือญาติๆท่านใดนะครับ ว่างก็ขอเชิญบวชนาคโบ๊ท นะครับเก้าโมงเช้าครับขอบพระคุณมากครับครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องกราบ คุณพ่อครับ กราบคุณแม่ครับ ที่ให้กำเนิดผมมาตั้งแต่เล็กจนโตครับได้ทดแทน พระคุณของท่านทั้งสองครับ ผมมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะท่านทั้งสองให้กำเนิดผมมาครับผมผมอาจจะเคยทำผิด เคยทำไม่ดีแก่ท่านทั้งสองมาแต่ท่านทั้งสองก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเคืองผมเลย ครับ วันนี้ก็ครับถึงเวลาที่ผมจะต้องทดแทนค่าน้ำนมแม่ทดแทนพระคุณพ่อ ที่ให้กำเนิดผมมา ทั้งสองคนครับแล้วก็กราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่มางานผมในวันนี้ ครับกราบขอบคุณครับ
สวัสดีฮะ ใครตบมือให้เราขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเจ็ด
ดีกว่า
สวัสดียังไง
เด็กยุคใหม่สวัสดี ฮะ
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
เอาเหรอ
ตอนแรกก็อยู่กับพวกเราที่จันทร์เกษมเลยครับ
เป็นยังไงล่ะ
พอตอน
เด็กพลึกตึงตังเข้าบ้าน
แต่วันนี้นาคเป็นนาคแล้วเราจะมาทะลึ่งตึงตังกับนาคไม่ได้
เออ
เดี๋ยวมีค่าน้ำมันน้ำมันให้
อ่า
เราก็โอเค
ย้อนสอนเลย
สักพักครับตำรวจจับตำรวจจับ บอกอะไรรู้ไหม
บอกว่าไง
เฮ้ยอ้างชื่อสอสอโอ๊ต
นั่นไงนั่นไง
ตำรวจตัวสั่นเลยฮะสักพักเดินเข้าไปในป้อม
เป็นยังไงบ้าง
สักพักเดินกลับมาอีกก็โมโหแล้วไงอยากจะมางานบวชอ่ะให้ติ๊บครับผม
ให้ติ๊บเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
ตีนนี่แหละ
เออ
เอาอย่างนี้แนะนำตัวก่อนไหม
แนะนำตัวนะ นะอยุธยานะโมตัสสะก็โต ยาวยาวพอไหม มันจะออกดูน่ารำคาญ
ใครตบมือให้ผมขอให้ร่ำรวยแล้วกัน
โอ้งงมากเลยทำไมคนปังปอนต้องเยี่ยวปั๊มเจ็ต
โอ้บางคนเด็กแล้วก็ผิวปากเล่นไป
ครับ
สักพักมีกระเทยมาไอ้หนูไอ้หนูขอดูไข่หน่อย
ครับผม
เปิดแอร์ให้ด้วยแล้วมันจะมาหลีให้ตอนเรา
ผมเป็นลูกครึ่งครับ
เฮ้ยเป็นลูกครึ่งเหรอ
ครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆครับ
จริงๆเขาโกงกันแล้วเนี่ย
อะไร
เอาพูดชื่อ
ก่อนจะมีทรัพย์สินในชีวิตเกษตรกสน
กระเสือกกระสนยังไง
เคยไปทำงานอยู่ปั๊มเอสโซ่สวยๆ
เออ
แต่สาวสวยมันทำแสบ
มันทำฟ้าแสบยังไงรู้ เฮ้ยผมรู้มาว่าคุณแม่คุณนี่ไม่ธรรมดานะ
โอ้คุณแม่ผมไม่ธรรมดา
ยังไงอ่ะ
คุณแม่ที่ก้นเหว
อ้าว
ไปยืนอยู่ที่โขดหิน
ยังไง
หัวหินสาวเดินชายหาด
จ้าจ้า
ถูขากันมานั่งโขดหิน
ช่วยเรียกเม็ดไฮโลเม็ดแตงโมเรียกเม็ดก๋วยจีแม่ปณีขายหอมแม่ปณี อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ดูแลด้วยฮะ
ต้องดูแล กันด้วยนะ
เมื่อกี้เห็นคุณร้องเพลงแล้วน่ารักจังเลย
ครับ
นี่ผมเห็นเด็ก
บล็อกเดียวกันเลยเสื้อ
ขอเพลงให้เด็กสักเพลงได้ไหม
อ๋อเกี่ยวกับเพลงเด็กคุณลองเสียงร้องแล้วกันอ่ะโรงเรียนไอ้ละครั้ง
อะไรนะ
สอนไม่ดีเหรอ
สอนไม่ดีต้องลำบากออกรถไปคน
มึงบ้าไหมเนี่ยเออมึงมาพูดเรื่องยาแสบแตกอะไรเราสามคนผอมๆกันอย่างนี้นะฮะดูทุกคน
เข้าใจผิดสับสนในพวกคุณมาทุกทะลึ่งตึงตัง
เออเอา
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมือน้องเขาก็เหลืองหมดเลย
อยากจะแอคหน่อย
เดี๋ยวก่อนมีของเองมาเหมือนกันนะ
ผมก็มี ทำไมอะบอส
อะไรอะต่อ
ทำไมอะบอส
เฮ้ยงานหน้าเขาอะไรไม่เหมือนไอ้ศิลปินที่ก๊อกยังออก
ขอเสียงตบมือต้อนรับศิลปิน
เป็นนกกระยางเลย สวัสดีจ้ามี announcer ยิ่งใหญ่นิดนึง
ต้องมีการเปิดตัว announcer
ครับผม
ยังไงครับ
Ready and gentlemen ยังไม่มา อ่ะ ไง สุดยอด เฮ้ย นี่ไอ้ใส่กล้องด้วย
ไอ้บ้ากระเทยแล้วก็โถน เป็นกระเทยจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่กับมือ อะไรคุณมีศิลปินคุณเหรอ
นี่
ไหนอะ
มาดอนชัยยาและสิมาหัวเมื่อกี้นครพนมสุรินทร์บินไปโกโลกวกมา
อะไรอะไรอะไรอะหญิงลี
เด็กจะเกิดจะมีผัวนะพี่
โอ๊ยเอาเลยต่อไม่ต้อง เอาแต่ เอากองอย่างเดียว ไหนไหนพี่ลองตีตีตีตรงนี้ตีตรงนี้ แวบแวบตีตรงนี้ไม่รู้ว่าเธอได้โดนหัวใจ
สุดยอด เป็นไง
อยากบอกว่าเธอว่าเธอ
เป็นไง
นี่มึงเนี่ยอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ่อกีตาร์เอา
น้องร้องไม่ค่อยเก่งของประธานโทษด้วยแต่อยากโชว์
ดีคุณรู้ได้ยังไงครับว่าตุ๊ดอย่างฉันไม่มีดี
ไม่อยากที่สามอ่ะ
กระเทยอย่างฉัน
จัดไปดนตรีมันมันหนึ่งสเต็ป เอา
อะไรวะ
เอางี้เอางี้
เฮ้ย
อะไรให้ให้คะแนนเราดีกว่าให้คะแนน
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
ให้คะแนน แปดโอ้แปดคะแนน
แปดคะแนนอันนี้ได้แปดเหรอ
ก่อนที่หนูจะขึ้นมาก่อนที่พี่ๆนะคะจะให้คะแนน
ทีเดียว นับจากเสียงเด
โอ้โห
มารับ
ไหนรางวัลหนึ่งคะแนนเพิ่ม
หนึ่งคะแนน
อันนี้หนึ่ง
โอ้อีอีอ้วน ตึงตังอย่างนี้
ต้องขอประทานโทษน้องๆค่ะ
นะพี่พี่ให้สองร้อยเหมือนกันนะ
เอาไป เออแต่ว่าคือกันค่ะ
หาข้าวเปลือกกินไง
ให้มันดูน่ารักค่ะเป็น ถามต่อค่ะพี่คะ
โอ้ย ใจเย็น อย่างคุณพ่อเรียกว่าอะไร
ค่ะ
เอ้ยว่าคือกันบ่
ว่าคือกันกับค่ะ
อย่างครับ
ยาอีเดียวอย่างนี้
เขาจ้างเขาจ้างเรามา
ตลกตลกเล็กต้องมาตัวยั่วให้ติ๊บนะเวทีค่ะ
อย่างโตมาหน่อยสักอายุสิบสองไอ้นี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
พวกคุณสองคนนอกจาก
ต้องมองว่าเขาตี ไอ้น้อง อยู่บนเวทีเนี่ยไปอยู่เฉยๆเป็นไหมคะ ทำเป็นไหมคะทำเป็นมาอยู่ด้วยกันดีมากเราจะดีแล้ว
โอเค
อยากฟังลำเดินไหม
อะไร มอไซค์ลำเหรอ
มีไหมล่ะ มีไหมล่ะมีไหมล่ะ วุ่นวายพี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนูไปกัน
เออ
เออ
โอเคครับวันนี้
ของบริหารโดยคุณเป็ดเชิญยิ้ม
ไทย
พี่ต้าก่อนนะครับพี่ต้า
เวลามีลมก็เชิญลอยเวลาลมลอยก็หมดเสน่ห์เวลาลมจางก็นางตามแม้แต่คนรักก็ยังมารวนเรจะมีงานไหนมันจะใหญ่ยืนยงมีขึ้นมีลงเหมือนกับลำน้ำทะเล ใจ